นักร้องสาวเสียงสวยอิ้งค์ วรันธรนะคะ ปีนี้ก็เรียกได้ว่ามีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้พิสูจน์ฝีมือกันค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยเธอขอปักหมุดก้าวแรกของการทัวร์ทั่วโลก ผ่านเพลง Bloom ผลงานเพลงภาษาญี่ปุ่นลำดับแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตอีกขั้นในระดับสากลของการเป็นศิลปินในแบบฉบับของอิ้งค์ วรันธร เรียกว่าจบจากคอนเสิร์ตใหญ่ที่ตั๋วขายเกลี้ยงที่ Impact Arena เมืองทองธานีแค่ไม่กี่วัน อิ้งค์ วรันธรก็ขอปักหมุดการเดินทางก้าวต่อไปสู่การทัวร์รอบโลก ด้วยการเปิดตัวผลงานเพลง Bloom ซึ่งจุดหมายปลายทางแรกของเธอก็คือแดนซากุระประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพลง Bloom เนี่ยก็มีกำหนดปล่อยผ่านช่องทางสตรีมมิ่งและออนไลน์ ในวันนี้ สอง พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็จะมีการวางจำหน่ายในรูปแบบของ ซี ดี แผ่นเสียงไวนิลที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน และยังไม่พอ เดี๋ยวอิงนะคะจะมีกิจกรรมแจกลายเซ็นกันที่ Tower Records ชิบูย่าค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน รวมทั้งจะมีการแสดงอิ้งค์ วรันธร เอ็กซ์ ทรี ไนน์ทีน เอทตี้ไนน์ Live in Tokyo สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ชิบูย่าด้วย โอ้โห เรียกว่าปังอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับสาวคนนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ